กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับสู่ช่อง mtogame ก็อยู่เกมใหม่ล่าสุดนะเข้า store ไทยนะฮะ เหมือน Jump Force เลยนะฮะแต่ว่าเป็นแนวตั้งนะฮะรวมฮีโร่ตัวละครในการ์ตูนทุกเกือบทุกเรื่องเลยนะฮะ เออแล้วภาพสวยมากนะฮะก็ดูนะ มีอาราเล่นะฮะมีคนเก่งฟ้าประทานมีทุกอย่างนะฮะดราก้อนบอลแซดวันพีซนะฮะ อ่ามีทุกอย่างเลยเดี๋ยวมาดู gameplay กันนะครับผม ดูดิสแลมดังยังมีนะครับผมคิดดูดิ ฮะ โอ้โห เสือกมาเป็นแนวตั้งแน่ถ้าเป็นแนวนอนนี่หือได้มันกันแน่นะฮะ แล้วมันเป็นเกม store ไทยนะครับผมแล้วก็ เออ เดี๋ยวดูก่อนนะฮะ ไม่ทราบว่า iOS มีเปล่านะฮะ ไม่มีนะมีแต่ Android นะฮะแล้วก็ apk แล้วก็ store ไทยนะฮะ เหลือเชื่อนะครับเกมดีๆแบบนี้แม่งเสือกทำเป็นแนวตั้งนะฮะแต่คนเล่นแนวตั้งเยอะนะจะบอกให้ เนี่ยมีหมดเลยนะฮะ <laughs> เป็นเกมที่รวมเหล่า การ์ตูนชื่อดังนะฮะมาไว้นะฮะ ดูทรงแล้วนี่ แล้วมาเข้า store ไทยแล้วไม่ไม่มีภาษาไทยด้วยนะ เออแต่ว่าเป็นเกมที่ผมว่าแจ่มมากด้วยเซนเซย่ายังมานะฮะเออ ไอไอที่แบบ ไอที่ไม่น่ามาคือสแลมดังอะมาได้ไงวะงง <laughs> เฮ้ยเกมนี้ดีมากจริงนะผมบอกเลยว่าแนะนำเลยเกมนี้ <laughs> store ไทยด้วย ถึงจะเป็นแนวตั้งนะฮะ ถ้าคนมันใจรักนะฮะนี่ฮะดูดิ แล้วภาพ artwork นะฮะดูสวยด้วยนะ เข้าใจทำมากนะดูดิ แล้วให้อาราเล่มายืนหน้า <laughs> เออเนี่ยดูการ์ตูนมันน่ารักมากนะฮะโคตรแจ่มนะผมบอกให้ ดูดิ ก็เป็นไอดอลเลยนะไอดอลการ์ตูนชื่อดังรวมการ์ตูนชื่อดังแบบเยอะมากนะฮะ เออแจ่มมากบอกเลยว่าแจ่มสุดๆเลยนะฮะ อ้าวลืมเปิดเสียงเพลงอ๋อเปิดแล้วนี่หว่าลืมไป นี่ฮะ แต่ว่าเสียดายอย่างเดียวคือมันเป็นภาษาจีนนะฮะเข้า store ไทยก็จริงนะฮะ แปลกแล้วชื่อแบบภาษาจีนยาวเป็นหางว่าวเลยนะ เออ เดี๋ยวท่านลองโหลดดูท่านจะรู้เองนะฮะ แต่ว่าถ้าชอบก็เล่นไปนะฮะ เนี่ยแล้วก็ทำตามที่มันบอกนะอันนี้คืออัพแค่เลเวลนะฮะ จำไอคอนให้ดีๆนะฮะจะมีใส่อาวุธนะฮะ ดิ สุดไหม ไอ้เหี้ยแต่ว่าเสือกไม่เป็นเอ่อเสือกเป็นแนวตั้งเนี่ยเวรกรรมเนี่ย อืมแล้วเข้า store ไทยไม่มีภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษก็ไม่มีนะฮะ เนี่ยใครดูการ์ตูนจะรู้เลยว่า มีหลากหลายการ์ตูนมากนะฮะ เออมันจะมีตัวละครในการ์ตูนนั้นออกมาเพียบเลยนะฮะ อ่ะเกรดมานาสีเหลืองนะ เดี๋ยวดูก่อนว่าแต่ละตัวนี่ใช้ท่าไม่ตายแล้ว ชอปเปอร์ตัวฮิว อ่างูอ่าดราก้อนบอลก็อันนี้ปล่อยพลังขึ้นเต่านะฮะ โกคูนะฮะ นี่ได้เศษมาแล้วนะ มันลุ้นดีว่าเราจะได้ตัวละครฮีโร่อะไรนะฮะ ผมก็ยังตกใจเลยว่าไอ้สแลมดังก็ยังมา <laughs> เนี่ยดูดิ นี่ มันชื่ออะไรวะซากุระงิเหรอ ไอหัวแดงอ่ะเออยังมาดูดิ อันนี้ก็เป็นตัวกาดนะของสแลมดังใช่ไหมวะ ตัวตัวพระเอกรองเนาะ นะ แล้วสแลมดังแม่งมันเป็น turn-based นะผม ดูดิ เป็นไง ไม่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 ควรพลาดนะคนสำหรับคนที่ชอบ อ่าสะสมตัวละครการ์ตูนนะฮะแล้วมันเป็นเกมด้วยนะฮะ เออแล้วรวมตัวละครเป็นเกมไม่น่าพลาดนะฮะ ทุกคน ต้องแจมนะฮะผมบอกเลยว่า ต้องลองดูนะฮะเล่นยาวๆดู ต้องลองเล่นดูนะว่าถูกใจไหมแต่ว่า สวยอะแล้วก็รวมตัวการ์ตูนนะฮะชื่อดังมาก เนี่ยคนเก่งฟ้าประทานมาผมก็อยากได้ตัวนั้นนะ ตัวดาบซามูไรที่เป็นมังกรนะฮะ เดี๋ยวก็ดูว่าไอ้ตัวนี้สแลมดังใช้ท่าไม่ตายอะไรอ๋อไม่ได้ดูซะแล้ว ตายก่อนนะฮะ สุดยอดหนังแขกนะเกมนี้ ผมคิดถึง Jump Force เลยนะครับผมเออไม่น่าปิด เขาบอกว่าปิดตัวไปแล้วนะใช่ปะ อืม อยู่ๆเนี่ย store ไทยนะฮะเออแต่ว่าแม่งดูภาษา อย่างแจ่มนะฮะ ผมคิดถึง Jump Force เลยนะเกมแบบนี้นะแต่ว่า Jump Force เป็นแนวนอนเนาะ เดี๋ยวค่อยดูว่าจะได้เห็นท่าไม่ตายของ หนึ่งในการ์ตูนสแลมดังหรือเปล่า ป้าบหนึ่งแล้วดอกเฮ้ยน่าจะเห็นครับผม เฮ้ยมีอะไรเลย <laughs> ตีเบาจัดนะฮะอันนี้ท่าไม่ตายใหญ่นะผม อ่าปล่อยหมาจิ้งจอกของ นารูโตะนะฮะ โอ้โหไม่ธรรมดาจริงๆนะเกมนี้ อ่านี่ก็อัพตัวละครไปตามน้ำยารับของนะฮะ มันก็ไม่มีอะไรมันก็เล่นเนี่ยตามเนี่ยที่มันสอนนะฮะ แต่เนี้ยพอมันเลิกสอนแล้วเราก็ เนี่ยเก็บของนะฮะ เก็บของเปิดกระชา เนี่ยลูเคีย ด่านนี้บอสเป็นลูเคียนะฮะ ปูดนะฮะ โอ้โหแจ่มมากอ่ะ เออ ถ้ามีภาษาไทยนี่ก็โอ้โหน่าจะมีคนเล่นเยอะนะ อ่าถ้ามีภาษาไทยแล้วเป็นแนวตั้งแบบนี้คนเล่นเยอะเหมือนกัน เนี่ยไม่มีอะไรใช่ไหม นี่เล่นเสร็จก็ไปรับของนะอันนี้ก็รับ quest นี่ที่เขาให้มาเนี่ยแล้วก็ เลเวลสิบแล้วนะ โอ้โหเยอะมากอ่ะของลับนะฮะเพียบเลยอ่ะ ดูดิ น่าสนใจมากนะใครชอบแนวนี้ต้องจัดเลยผมบอกให้นะ แล้วตัวละครน่ารักซะด้วยนี่รางวัลออนไลน์นะ โอ้อย่างงี้ค่อยชั่วหน่อยนะเกมดี เกมดีมีคุณภาพ ก็ต้องจัดกันสักหน่อย อันนี้คงเช็คอินนะฮะ login หนึ่งวันใช่ปะ โอ้โหมีถึงเติมตังค์ละ ยังไม่ทันไรจะเติมตังค์ละ เดี๋ยวมาดูว่ามันแจกอะไรนะฮะเจ็ดในโซเชียลไม โอ้ ไม่มีอะไรเลย อ่ะเจ็ดวันมีอะไร โอ้เจ็ดวันอุ้ยไอเรื่องนี้ก็มาเว้ย อ่า มันชื่ออะไรวะเนี่ยผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย เออแล้วก็ตัวนี้ เออแจกแล้วก็ตัวนี้นะครับผม โอ้โหการ์ตูนชื่อดังรวมแบบรวมมิตรมาเลยอ่ะเออ สุดยอดหนังแขก ใช้ใช้ได้เลย น่าเล่นมากนะดูดิ มีนารูโตะด้วยนะฮะ โอ้ยตะกี้เห็นอะไรแวบๆไหม เหมือนจะมีโคนันด้วยหรือเปล่าเอ้ยไม่ใช่ดิ อะไรนะที่เป็นนักสืบอ่ะเออ อันนี้ก็ นี่ไม่มีอะไร อันนี้ก็แจกเอ้ยอันนี้อารีนา อันนี้นะอ๋อนี่เป็น อยากรู้ว่าอะไรเนาะนี่คือโอ้ โอ้ดูดิ นี่ฮะเซเลอร์มูนก็มา เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเซเลอร์มูนยังมานะฮะผม โอ้โหแจ่มมากนะฮะ เออ ไม่ธรรมดา โอเค นะฮะ เดี๋ยวลองอัพอาร์เล่ อ๋อ ยังไม่ได้นะครับผมเพื่อนๆ ต้องเล่นแบบเล่นด่านไปก่อน อืมลำบากตรงภาษานี่เลยครับผมแม่งเอ้ยเนี่ยเสียดายนี่มีหลายโหมดมากนะ มีค่อนข้างจะหลายโหมดแล้วก็ค่อนข้างจะเยอะด้วย นี่ปล่อย auto ไปก่อน ใครชอบนะ ตัวละครน่ารักนะ ดูดิทำสวยนะ เออ store ไทยนะฮะ จัดไปได้เลยนะฮะ รับรองไม่ผิดหวัง <laughs> เฮ้ย แปลกเว้ย เสียดายไม่เป็นแนวนอนนะ แต่ว่าแนวตั้งก็มีคนเล่นเยอะอยู่นะ แบบเออ คนเล่นแนวตั้งชอบก็มีนะ เอออย่าไปหาว่าเอ้ย แนวตั้งไม่มีใครเล่นไม่ได้นะ บางคนความชอบไม่เหมือนกัน แต่ว่าผมชอบตรงที่มันรวมทุก เออ เซเลอร์มูนยังมีอ่ะ คิดดูดิ เออ หนักกว่า Jump Force อีกอะ Jump Force แบบเออ ยังมีแบบเอ้ย นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย แต่อันนี้เซเลอร์มูนยังมีนะฮะ สุดตีนมาก <laughs> โธ่อยากบอกผู้พัฒนาว่า เอ้ยทำไมไม่ทำแนวนอน เออ น่าจะมีคนเล่นเยอะกว่า แต่ว่านี่ทำเป็นแบบเอาสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะ เออ ก็ประมาณนี้เนาะ กราฟิกนะฮะ ยังไงก็ไปหาโหลดเล่นกันแล้วกัน เพราะว่ามันเป็น store ไทยนะ แล้วก็เพิ่งเข้าด้วยนะ ชอบแบบไหนก็ลองเล่นดูนะฮะ สาวกสะสมตัวละครเหล่าการ์ตูนไม่ควรพลาดนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะฮะ ยังไงก็จะเอาเกมใหม่ๆมาฝากเรื่อยๆนะ เจอกันใหม่สวัสดีครับ